ครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ใน channel ทำไปเรื่อยตกปลานะครับ วันนี้ก็ผมมีธุระที่ลำปางครับ ก็ติดเบ็ดมาด้วยครับนี่ครับ เดี๋ยวมาลองหาตกปลาช่อนลำปางดูครับ มาหาผลงานดูครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ
บรรยากาศแบบทุ่งนาทุ่งนาครับ กลิ่นฟางนี่แบบ เตะจมูกมากเลย กลิ่นฟางกลิ่นหญ้ากลิ่นแบบธรรมชาติจริงๆเลยครับ พวกใต้พุ่มไม้นี่น่ามีมากเลยครับ เดี๋ยวลอง skipping เข้าไปดูครับ โอ้ยใบไผ่เยอะ skip ยากเหมือนกันนะครับ อ๋อไม่ถึงติดกิ่งไม้ตรงนั้นอีกลองล้วงเข้าไปดูครับ เผื่อมีตัวครับ ไล่ล้วงเลยครับปึ๊บ ยัดเข้าใต้พุ่มนี่เลยครับ เผื่อมีตัวครับ โอ้ยไม่มีไม่กัดอะไรเลย พวกใต้พุ่มไม้นี่น่ามีมากเลยครับ มีตัวแน่นอนครับนี่มันเป็นฝายน้ำล้นต่อมาจากข้างหลังนะครับ มีตัวครับเพราะว่าน้ำตรงนี้มันไม่เคยแห้งเลยครับ แต่ก็ปลาเคี่ยวครับ ต้องมาลองย้ำๆๆๆดูครับหมายนี้ กัดนะครับ แต่วัดไม่ติดครับ กัดขาครับ ขาขาดครับ นี่เดี๋ยวผมเท็กซัสดีกว่าอย่างเงี้ย เพราะว่าคาดการณ์แล้วน่าจะเป็น ปลาช่อนป๊อกครับ เดี๋ยวเท็กซัสกันดีกว่าครับ โอ้ยกัดแล้วครับ เนี่ยครับที่บอก เนี่ยครับ เนี่ยครับ ไซส์สวยเลยครับ ที่บอกว่าขึ้นจิบน้ำขึ้นจิบน้ำครับ ดูไซส์ครับ เสร็จกับหนอนยางลุงแซมครับ ไซส์สวยเลยครับกินกระชากคันปึ๊กหนึ่งเลยครับเมื่อกี้ นี่ครับ กับหนอนหางตุ้มนะครับเหยื่อยางลุงแซมนะครับ นี่แหละครับมาแล้วครับตัวแรก นี่ผมเอากบยางตีเนาะรอบแรกกัดขาขาดครับ นี่ได้ไซส์สวยๆมาเลยตัวหนึ่ง ปลาช่อนลำปางครับ ไซส์สวยเลยครับ นะครับ กับหนอนยางลุงแซมนะครับหนอนหางตุ้มครับตัวนี้ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผมจะ แนบ Facebook ไว้ข้างๆนี้นะครับก็ inbox มาติดต่อสั่งซื้อได้นะครับ นี่ครับหนอนหางตุ้มครับ ตีไงก็แดกครับรับประกันครับ นี่ครับ ผลงานครับปลาช่อน ใช้ได้เลยตัวนี้เดี๋ยวผมเก็บดีกว่าโอเคครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเก็บครับเดี๋ยวตีกันต่อเลย นอนอยู่ตรงนี้ ไม่เห็นได้ไงวะ เห็น ก่อนละ อือหือกัดไวด้วย กัดไวคายไวครับคายไปแล้วครับ ที่ที่มัฟเขาให้สวยด้วย เหยือกไม่ติด เนี่ยครับกัดแล้ว กัดแล้วครับไม่รู้อยู่อยู่อยู่ครับ อยู่ครับโอ้ยหลุดครับ เฮ้ย ช่อนป๊อกครับ สองรอบแล้วนะครับ นี่น่าเสียดายครับ แหมปิดสนิทเลยครับสวยครับอย่างนี้ ลองดูครับ อืมยิงไปใส่ตรงที่มันนอนพอดีด้วย ปุ๊บน้ำหนีไปเลย เอ้ยที่สวยมากไม่มีป่าได้ไงวะ หมายลับด้วยไม่มีใครได้เข้าหรอกครับหมายเนี่ย ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่จริงๆนี่อู้แทบไม่รู้เลย เพราะหมายมันอยู่ลึกครับหมายเนี้ย น้ำไม่เคยแห้งด้วย แต่ปลาไม่กิน <laughs> ไม่รวยได้ไง ที่ก็สวย โอ้มีตัวกัดนะครับแต่ว่ามัน มันไม่มากัดเหยื่อครับ ตลกตรงนี้แหละ ตัวกัดลูกปลามีครับแต่กัดเหยื่อไม่กัดครับ หาคลิป กัดอีกแล้วครับ กัดเบาครับ กัดเมื่อกี้ น่าจะคายก่อนครับ กัดอยู่ใกล้ๆนี่เลยครับ น่าจะรุ่นรุ่นเดียวกันเนี่ยครับ เดี๋ยวตีเกี่ยวตีลงไปใหม่ครับ แต่ว่าไม่ส่งนานนะครับ กัดแล้วครับ นี่ครับมาแล้วครับ ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าอยู่ครับ ช่อนน้อยนะครับนี่ครับ กัดเบาครับตัวนี้ เสร็จเลยครับกับหนอนยางลุงแซมนะครับ หนอนหางตุ้มนะครับ ตัวนี้ เบ็ดหนึ่งโอครับตกแบบเท็กซัสเล็กนะครับแต่ว่าผมกอผิวน้ำครับ ช่อนน้อยลำปางครับผม มาแล้วครับตัวนี้ไม่ได้ส่งนานนะครับแค่จึ๊กๆดูวัดคันรถคันแล้วก็วัดเลย นะครับอุ้ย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  เหยื่อยางลุงแซมครับตียังไงก็แดกครับ สนใจก็สั่งซื้อ ได้ที่ Facebook ตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ข้างๆเลยครับ ติดต่อสอบถามมาสั่งซื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมปลดแล้วเดี๋ยว เอาไปให้ น้าที่เขาตกชิงหลิวข้างๆดีกว่าครับยังไม่ได้ปลาเลย ครับก็ตอนนี้เข้าสู่ช่วงเย็นแล้วครับ นี่ผมมาที่หมายลำปางเนาะ เลยต้องมาทำธุระติดเบ็ดมาด้วย หมายก็เป็น คลองยาวๆครับเป็นลำห้วยมากกว่า ปลาช่อนมีนะครับไซส์สวยๆแต่ว่า มันรู้งานครับ อย่างชาวบ้านเขามาตกบ่อยด้วย หมายมันก็แบบประมาณว่าอ่วมครับเหมือนว่าโดนบ่อยครับอ่วม ก็ วันนี้ได้ไปสองตัวแล้วก็ที่เห็นตัวตีไม่กินแล้วก็ ที่หลุดอีก แล้วก็ที่กัดเหยื่อแล้วก็ถุยเหยื่อก่อนอีกเยอะครับก็ใช้ได้อยู่ครับวันนี้ กับเวลาแค่ประมาณสอง สองสามชั่วโมงก่อนเย็นนะครับวันนี้ก็ใช้ได้ครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ